See?
What?
Gucci.
<laughs> Gucci, you check for him, darling.
Okay.
Check maybe help.
Take a see.
ยายบนบอกพ่อใหญ่ ยายบนบอกพ่อใหญ่เบิ่งอ่าน โตบักเห็บให้ มิมี่มิมี่มันบ่ค่อยอยู่บ้าน กุชชี่กุชชี่บ่มิมี่ มันไปมาแต่ละเทื่อมันสิไป ยายบนหนึ่งเฮ็ดไว้พี่น้องหนึ่งเฮ็ดไว้บัดนี้เฮาหนึ่งใส่ไอ้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยหอมหอมพี่น้องหวานจ่วยจ่วยบัดนี้ยายบนจิ เอาแค่นี้แบ่งกินคาบเดียวนี่พี่น้อง บักพริกกับเฮาก็ตำไปแล้วนี่เป็นพริกแกงตำไปเรียบร้อยแล้วบ่ใส่หลายดอกพี่น้อง ไม่ใส่เยอะ แค่นี้พอ แค่นี้พอนะคะ ใส่น้ำบ่ใส่น้ำยานางเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายมนบ่ใส่น้ำยานาง เพิ่นจะใส่น้ำนี้พอนิดเดียวอุจุพอแล้ว ใส่น้ำอันนี้เลยละลายกับ พริกแกง ติดไฟเข้าไป วัด แสดงว่ามีโตนะเอิ้นเมียแล้วดาลิงว่าซั่น พ่อใหญ่เอิ้นไปเอาอัน บักเห็บออกให้แมว มีอีหลีพี่น้องได้โตน้อยๆ 3-4 โต เอาใส่บักพริกน้อยเดียวนึงคือเผ็ดว่ะ ผักใส่กัน ผักผักผัก กินได้บ่พี่น้อง ยอดบักอื้อฝรั่ง ถ้วยเดียวอ้อเจาะนี่นะ น้ำยานางกับว่าใส่เด่น กินคาบเดียวเนี่ย เห็ดผึ้งหวาน ตอนมันพี่น้องตอนเห็ดดู แซ่บแซ่บแซ่บแกงจังสี่ละ แกงหน่อยๆนี่ละอย่าแกงหลายแกงหลายมันกินบ่เบิด เอ้ยพระเอก สีดน้ำหอมหอมห่วยห่วยแท้ฮีเนียสิไปเฮ็ดงานจนตัว ฮีเนีย ผู้เมียก็เฮ็ดแนวกินใส่ปลาแดกฮีเนีย ผู้ผัวว่าแต่งตัวสมาร์ท <laughs> ฟาดด่าแล้วเรียกว่า FC ว่ายายเกี่ยวจะตีพ่อใหญ่แห้งหลายขอเลยตนแล้วเราแห้งพูดหน่อยพูดจ้อย <laughs> แล้วแห้งพูดหน่อยพูดจ้อยอยู่ตีเราแห้งหลายย้ำหยอกกันนะ ไปแล้วไปเฮ็ดงานสันตัว ยายบนลงไปเลี้ยงอันนั้นซอยข้าวหนึ่งมั้งหันแล้วก็เลยขึ้น ไปเก็บเอาผักนี่ล่ะ ไปเก็บเอาผักนี่ล่ะก็เลย เห็นแก่น ฝ้าวนะ เพิ่นพาไว้อยู่บ้านนี่ค่ำๆบัดนี้มันบ่ได้เลี้ยงมันค่ำก่อนเนี่ยเพิ่นเอิ้นขึ้นมากินแนวกินแล้วเพิ่นก็เลยอาบน้ำนอนเลยนะ บัดนี้ เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เลยกินอาหารเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยฉันลงไปเลี้ยงอัน ฟืนเนี่ยมันแล้วก่อน เอ๊ะบ่เลยว่าไอ้มื้อแลงอยู่เลิกงานจังค่อยอั่นไปเลี้ยงแล้วว่าบ่มื้อแลงจังก็สิพาใหม่เพิ่นว่า แซ่บอยู่ตัวละพี่น้องมันคือเป็นสีขมๆบ่ะ ขมน้ำดอกอันนี้บ่หึ ตอนบ่ทันใส่คือหวานจุ้ยๆ เป็นน้ำหยอดอันนี้ล่ะนี่ โอ้ยยายบนเมื่อรุ่นมันยายบนบ่ใส่ดอกยายบนบ่เคยเอามาลวกเบิ่งจักเทื่อมันเป็นขมๆตัวพี่น้อง ดอกบักอือฝรั่ง ดอกบักอือฝรั่ง เดี๋ยวยายบนลองกินเบิ่งแต่มันกันนะ ลองกินเบิ่งตั้งแต่ยอดอันนี้มันกันนะ ขมบ่ ขมอีหลี <laughs> พี่น้อง ขม หามเลยมันกินไม่ได้หรอกขม ขมขมขมอย่ามาใส่เด้อบัดนี้พี่น้อง ขมเร็วเลยว่ะ กินไม่ได้กินไม่ได้ อ่ะขมติดสวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องไป อ่ะมาบ้านนี่ ทักทายสุผู้สุคนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผลสุดท้าย แกงเห็ดหม้อนั่น ยายบนต้องไปเทน้ำถิ่มต้องไปตัดเอาไว้ ต้องไปตัดเอาอัน ดอกบักบวบเอ้ยดอกบักฟักทองฝรั่งออก เพราะว่าอะไรกินไม่ได้เลยค่ะทุกคนขมมากขมจนติดปาก แต่ว่า ยายบลเอาลงไปเพราะน้ำมันเดือดแม่นบ่ อันเนี้ยมันกำลังจะเปื่อยมันเปื่อยแหละ ยายบลก็เลยว่าเอ้ยไปชิมเบิ่งน้ำเอ๊ะมันเป็นเปียงขมๆเนาะอีตอนที่เฮายังบ่ทันได้ใส่เนาะ เฮาชิมเบิ่งมันหวานเด้มันหวาน บัดนี้ยายบลก็เลย เอาถิ่มซ้ำพี่น้อง ปรากฏว่าเอาไปเทออกไปตักเอาอันยอดฟักทองออกใหม่ลงไปเก็บเอาผักอีตูมาใหม่พี่น้องก็เลยได้มาแกงใหม่ พี่น้องน่ากินไหม นี่เห็นบ่ยายบลแกงไหมแต่ว่ายายบลจะเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ เต็มปากเต็มคำฮ้อนห่วยๆอยู่พี่น้องสิกินได้บ่มันสิบ่ลวกปากบ่นี่ เห็ดเผิงหวานมื้อนั้นล่ะ ดอกตุ่มๆยายบลเอามานึ่งไว้ยายบลนึ่งเอาได้พี่น้อง นึ่งไว้แล้วก็ เอาใส่ตู้เย็นไว้ยามอยากเฮาเอามาแกงจั่งซี้ล่ะ สบายๆกินแบบ สดๆแซ่บๆ มื้อนั้นยายบลก็ก้อยเนาะ ยายบลก้อยก้อยก็แซ่บพี่น้อง มื้อนั้นก็กินอยู่เรื่อยๆล่ะพูดถึงว่านะ เห็ดเผิงหวานเห็ด อันแคตตาเลนแต่ว่าเห็ดแคตตาเลนยายบลหมู่บ้านยายบลซุปแซ่บซุปแซ่บพี่น้อง เด้ออันนี้ ดอกอัวอัวอันบ่ยายบลพา จังซี่แน่ไหมเว้ย ยายบลคิดว่ามันสิเป็นเครื่อง ดอกบักอื้อบ้านเฮาแหม แกงใส่มันหวานเนาะ ยอดบักอื้อยอดบักบวบ พี่น้อง เห็ดดอกบักแง่บักตีเด้เวลาเฮามานึ่งแล้วมันจะยุบลงกัน <laughs> มันก็ได้ดอกมาใหญ่ ตัวเดียวแคนๆ ตัวเดียวแคนๆพี่น้อง ตัวก็ จานก็ดำๆเห็ดก็ดำๆก็เลยเหลียวบ่เห็นปานใดดอก เพิ่นเฮ็ดไปแล้วเรียบร้อย หวาน อยู่บ้านเฮาเป็นเห็ดเผิงนกยูงเห็ดเผิง เขาเห็ดเผิงตาบเห็ดเผิงท่ามเนาะพี่น้องเนาะ โลละ200 300คือกันเด้เห็นบ้านเฮาก็ได้ มันได้อยากเขาชวนพ่อใหญ่ไป ดอกตุ่มๆพี่น้อง ดอกตุ่มๆเขาก็มาพาสองพาสาม นี่ขาเขา ขาก็จะเป็นเส้นเป็นเส้นก็ยัง นำพวดพวด ปันเนื้อไก่ไป ตะไคร้ ดอกอันนั้นกำลังยุบอีกแล้ว มันบายควายแล้ว บายคือบ่ายสองอ่ะพี่น้อง ดอกปั้นสิงโต อันช่วง10 โมงมาหา11 โมง เอาเตียงหาบ้าน งามเดี๋ยวเฮ้อ เอาบายค่อยๆมา แดดจัดๆแดดอันนั้นแน่มันก็ยุบ บ่เน้นเข้า ไม่ผีเพิ่นว่า เพิ่นเห็นยายบล ก้อยเห็ดเฮ็ดเมนูเห็ด บ้านเพิ่นหายาก บ่ค่อยได้กินว่า ไปเอา เห็ดอีหยังก่อน เห็ดที่มันเป็นฟองน้ำฝรั่งเอาถิ่มไปเก็บมา เฮ็ดกิน ฝรั่งเขาบ่เอา ดอกบานแล้วดอกตุ่มๆ บางคนก็บ่กินซ้ำ เคยกินแต่เห็ดเหลือง เห็ดอย่างอื่น ยายบลเมนูเห็ดพ่อใหญ่เมนู มันฝรั่ง ไข่พิซซ่า <laughs> เมนูเป็นคนละอย่าง แต่ยายบลก็กินนำลาวแหน่อยู่ดอกพี่น้องก็กินอยู่แต่หัง ก็บ่ได้กิน คักกินแน่เนาะแต่ว่าเฮากินก็คือกินอาหารแบบบ้านเราแล้วก็ข้าวเหนียวจังซี้นะ แบบ ถ้าดอกมันบาน ก็เป็นลักลื่นแน่พี่น้อง แต่ว่าถ้าดอกตูมบ่เป็นเด้อ แซ่บแซ่บ ตะไคร้แห้ง จะบนหนึ่งใส่ เอาละพี่น้องอิ่ม สวยเอาสวยเอาสิละ มื้อนี้กินแล้วเทศหยังบัด ย่านแม่นเด็ก ไปไล่ร้องเพลงเล่นอยู่ เฟซบุ๊กเล่นอยู่ดอกพี่น้อง แดดมันฮ้อนคร้านลงไปแดดอ่อนๆ พ่อใหญ่มาจังสิลงไปซอยลาวเฮ็ดเวียก ผักก็ปลูกแล้วดอกไม้ก็ปลูกแล้ว หดก็สิหดช่วงแลง พ่อใหญ่เรามาเราก็ไปผ่าฟืนที่ฟืนแล้วพาให้ผมไปเลี้ยงซอยเราแล้วแล้ว แซ่บพี่น้อง